วันนี้พามาเดินตลาดน้ำลำพญานะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมทุกคน นู่นด้านฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งที่อยู่บนบกนะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่นี่เป็นฝั่งด้านอยู่เป็นแพริมแม่น้ำนะทุกคนไปเดี๋ยวเดินไปดูด้านนู้น ไปเดินไปด้านนู้น โอ้ของขายเยอะมากทุกคน ทางไหนทางซ้ายเหรอ นี่ทุกคนดู ขนมของฝากเยอะมาก ฝั่งที่เราเดินนี่มันจะเป็นเขาเรียกอะไรฝั่งแม่น้ำเนี่ย อะไรอ่ะ ว้าวของกินเยอะมากอ่ะ โอ้ทุกคนดูของกินเยอะมากเนี่ยเมี่ยงเนี่ยนี่ทุกคนเนี่ยเมี่ยงเฮ้ยน่าซื้อไปลองกินดูวะ เมี่ยง เราจะได้ไม่ต้องไปนู่นนะ ลองกินเป็นไหม <laughs> เมี่ยงไอ้นี่ไงเมี่ยงดอกบัวเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ครับขอบคุณครับ เมี่ยงคำดอกบัว
รู้แล้ว
ว่า เหลือ โอ้ของเยอะมากนี่ ส้มโอก็มีทุกคนดู ส้มโอเพียบเลยนี่100แพ็คละ100ของกินโอ้ของกินเยอะมากเลย ซื้อไม่ถูกกันเนี่ย เยอะเยอะมาก โอ้ดินในเรือก็มีทุกคนนี่ ผลไม้ ของดองแช่อิ่มเต็มเลย โหของกินแบบเยอะมาก ทุกคนดูครับ บรรยากาศ ตลาดลำน้ำเอ้ยอะไรนะวัดลำพญาใช่ไหม ตลาดน้ำวัดลำพญาอยู่จังหวัดนครปฐมทุกคน
แม่มาร้อยพอ
นี่เต็มเลยทุกคนทุเรียนหมอนทอง ว้าว มีกรอบ
มีกรอบชอบชานะคะคิดได้นะคะ
โอ้ทุกคนของกินเยอะมาก โอ้ของกินเยอะมากเลยนะ เฮ้ยดอกอะไรอ๋อดอกโพดอกสโหน่ใช่ไหม เขาขายเป็นถุงถุงละ20 บาทเองดูดิ เต็มเลย กินเป็นป่ะบอล
ปลูกเองนะคะมีผักหวานมีดอกขจร
<laughs> ครับขอบคุณครับ นี่ทุกคนดู เส้นหมี่
บ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมไหมจ๊ะ
เต็มเลยเนี่ย ว้าว อะไรวะของฝากที่นี่อะไรปะ
ไม่รู้คนดังเขาขายเยอะจัง
เออ ซื้อขนมอะไรดีวะ เราต้องขึ้นข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนไหม เมื่อกี้ตรงนู้นเราเดินไปยัง ใช่ไหม ข้างบนเดี๋ยวเราเดินกลับด้านนู้นก็ได้ ตอนนี้เราเดินอยู่ด้านฝั่งที่อยู่ริมแม่น้ำนะทุกคน แต่เขาน่าจะลงมาอยู่ข้างล่างกันหมดอ่ะ ว้าว บรรยากาศดี ทุกคนโหดู ของกินเยอะมาก ของกินเต็มเลย อาหารเพียบเลย นี่ดูทุกคนปลาทอด ปลากระพงทอด ทุกคนดูตัวเบิ่มเลย เออใช่ น่าจะสุดแล้วเนี่ยต้องฝั่งนี้นะ น่าจะครบแล้ว น่าจะครบแล้วเดี๋ยวเดินกลับด้านนู้นเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนงั้นอ่ะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนด้านบนขึ้นทางนู้นใช่ไหม ขึ้นไปดูด้านบน นี่พาขึ้นมาด้านบนแล้วครับทุกคน พามาชมบรรยากาศ ที่อยู่ด้านบนฝั่งนะครับที่ผมไปมาเมื่อสักครู่เป็นด้านที่อยู่ฝั่งริมแม่น้ำนะทุกคน นี่พาขึ้นมาด้านฝั่งบนแม่น้ำครับโอ้ย เยอะมาก นี่ทุกคน ผักผลไม้ก็มี นี่ดอกบัวต้นดอกบัว โอ้ทุกคนของขายเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นของกินทุกคนที่นี่ จะเน้นเป็นของกินถ้าส่วนมาก ตลาดน้ำลำพญาจังหวัดนครปฐมทุกคน นี่ทุกคนดูนี่ที่นี่ขายเยอะมากเลย นี่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับมี เมี่ยงคำเนี่ยเมี่ยงคำเขาเรียกเมี่ยงคำดอกบัวใช่ไหมครับ เมี่ยงคำดอกบัว เมี่ยงกลีบบัว เอาไปลองกินดูไหมอ้าวเขาก็ใช้เนี่ยเขาใช้ ไอเนี้ย แทนใบเขาเรียกใบอะไรนะที่ใบชะพูเอาไอเนี้ยเป็นแผ่นมันแล้วก็เอามาแบบใส่แล้วก็ม้วนเป็นคำกินเขาเรียกเมี่ยง <laughs> เมี่ยงอ้าวมันเป็นสมุนไพรนะ <laughs> กินเป็นไหมเอาไปลองไหม <laughs> ป่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ เดี๋ยว ถ้าเราซื้อไอ้ดอกบัวนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องไปนู่นก็ได้ ไอ้ทุ่งบัวแดงอ่ะ นี่เจอแล้ว ผลไม้จะซื้อเงาะ นี่เจอเงาะแล้วจะซื้อเงาะไปกิน เลือกไม่เป็นด้วย
อินทผลัมนี่โลเท่าไหร่วะอีกถุงเท่าไหร่วะสามลูก
ไหนอะ อะไรอะ
อินทผลัมถุงเท่าไหร่
ก็ไปแล้วมาดูนะไป
สามลูกถุงเท่าไหร่
เข้ามาดูเฮ้ยมาดูนี่ เนี่ยอันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
โลนึง280
280
ถุงละ280ใช่ไหม
นี่ถุงนึงนี่280ใช่ไหมครับ
เนี่ย
อ๋อเป็นโลนึงก็คือถุงนึง เอาปะ ลองดูไหม
มันยังเป็นยัง
ไม่รู้ดูไม่เป็นเหมือนกัน
ไอ้นี่ไม่ใช่บาฮีนะ
เนี่ยอร่อยฮะลองชิมก่อนได้ไหม
เออเอาไหม เอาไหม
เนื้อกรอบหวานฮะ
เอาเปล่าเอาเปล่าลองชิมไหมเอาไหม ลองชิมดูก่อนก็ได้
ครับ
เอาไหม กินไหมวะ
กินเป็นเปล่า อินทผลัม อันนี้มันลูกอะไรอ่ะ อันนี้มันลูกอะไรอ่ะ สับปะรดอ๋อสับปะรดอ๋อ
นี่เขาว่าลบ
ครับ เอาเงาะนี่ครับ ป้าเอาเงาะนี่2 โลครับเลือกให้ด้วยครับผมมาเลือกไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวซื้อเงาะไปกินนะ ดูทุกคนผลไม้เยอะมากเลย มีน้อยหนามีมังคุด ลำไยลองกอง โอ้ยกระท้อนโอ้โหลูกเบิ่มเลยกระท้อนทุกคนดู โอ้ผลไม้เต็มเลยทุกคน ว้าวสั่งนุ่นแล้วครับสั่งเงาะแล้วครับ ครับ ครับผม ขออนุญาตถ่ายด้วยครับ ทำไมมันสีนี้ สีม่วง พันธุ์อะไรนะ คลั่ง อ๋อเคยดูในนั้นอยู่ใน มันไม่ค่อยมีในรายการอะไรสักอย่างนี้แหละ ที่มันมาจากทางอินโดทางอะไรนี่แหละรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดครับ ครับเอาคิวถือนะอาจ่ายตังค์ให้หน่อย เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้หน่อย ซื้อเงาะหน่อย นี่ครับเงาะ2 โล ยุงกัด ได้แล้ว นี่ได้แล้วทุกคนเงาะ2 โล นี่ผลไม้นี่ลำไยนี่เพียบเลย ครับ ไปเดี๋ยวเดินต่อ ที่นี่ของกินเยอะมาก ดูนี่นู่นก็มีเงาะนู่นก็มีเงาะ ส่วนมากที่นี่จะเป็นอาหารนะ ได้แล้ว ถูกใจแล้ว เอาลองกินไหม เงาะ โอ้ลูกใหญ่นะดูดิลูกเบิ่มเลยไหม ผลไม้เยอะ ส่วนมากที่นี่จะเป็นของกินนะครับ ตลาดน้ำลำพญา จังหวัดนครปฐมครับ เอาอะไรอีกไหมอ่ะ เอาอะไรอีกไหมอ่ะคิวเอาอะไรป่ะ โอ้ผักเต็มเลย
ข้างล่างดู ข้างล่างดูให้หมดเลย
กี้เราเดินมายังตรงเนี้ย
เดินแล้ว
เดินมาแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวข้างล่างเลยข้าง
ข้างไหน
มันมีสองข้าง
ดูแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้ว เมื่อกี้เดินไปแล้ว ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวกลับไปดูเมี่ยงคำนะเอาไหมอะลองกินดูไหมอะ เมี่ยงคำที่ กินกับอะไรดอกบัวนั่นนะ ลองกินดูมันจะเป็นยังไงไม่รู้ ทีมงานซื้ออะไรดอกบัวเหรอ
ดอกบัวค่ะ
กำเท่าไหร่กำละ
อันนี้แก่
20ดูไม่เป็นด้วย
มันจะอ่อนๆนี่ต้องอันนี้
ดอกบัว ลำพญา กำเท่าไหร่อะ
2 กรัม
40 บาทจ้า
ปอนกินเป็นด้วยเหรอ
อร่อยนะคะ
โอเคได้แล้วไป
เอาไว้สีเขียว
เอาออกค่ะถ้ามันไม่เอาออกมันขม
อะไรนะ
เป็นยานะ
อะไรนะป้า
มันมีข้างในอ่ะอย่าไปเอาออกมันเป็นยา
แต่หนูว่ามัน
ขมนิดนึง
อ๋อ อ๋อหมายถึงเปลือกมันน่ะเหรอ
ไม่มันเหมือนต้นน่ะต้นอ่อนนะ
อ๋อ
เป็นยานะ ถ้ากินได้อ่ะดีเลย
ครับมันจะขมเหรอปอนมันจะขมเหรอ
ถ้าอ่อนมากๆมันจะไม่ขม
อ๋อเราก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ไปโอเคเดี๋ยวไปต่อทุกคนไปต่อ เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อส่วนมากจะเป็น ของกินแล้วก็ผักผลไม้นะผลไม้เยอะจะเอาอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โลเท่าไหร่นะครับโล ละ250อินทผลัมสด
130ค่ะมีกล่องครึ่งโลอย่างนี้นะคะ
นี่อินทผลัมที่ไหนครับเนี่ย
อำเภอเลาขวัญค่ะจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อของเมืองกาญนะเนี่ย นี่เขาให้ชิมเนี่ยเอาเนี่ย
ชิมสิคะชิมได้เลย
เอาดิ
ชิมได้เลยค่ะเรารับประกันความหวานเลยค่ะชิมก่อนได้เลย
เดี๋ยวลองชิมหน่อยดิ
ค่ะ
ขอชิมหน่อย
แบบนี้นะคะความหวานจะอยู่เส้นตรงกลางนะคะ
ทำไมนะยังไงนะบอกให้จับ
จับแบบนี้นะคะวิธีทานของอินทผลัมจะจับแบบนี้เพราะว่าเส้นความหวานจะอยู่ติดกับเม็ดที่มันเป็นเส้นเล็กๆ
แล้วเวลากัดก็กัดทั้งลูกเลยเหรอ
กัดครึ่งนึงได้ค่ะ
เอาผมก็กินทั้งลูกนี่แหละเนี่ยมันมีวิธีกินด้วยทุกคนดูดิ <laughs> แม่ค้าบอกมีวิธีกินด้วยให้จับอย่างนี้ทุกคนนี่ทุกคนดูไว้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจ่ายตังค์ด้วยนี่ทุกคนเดี๋ยวลองอินทผลัม
แถมให้ด้วย
หวานทุกคนหวาน
ขายอันนี้เลย
หวานจริง
แถมให้นะคะ
ขอบคุณครับ ทีมงานซื้อหนึ่ง ทีมงานซื้อ
ติดใจ
1 โล
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ชิมเหรอ
ไม่ชิม
ครับผมครับครับ หวานหวานผมลองแล้วขอบคุณครับผมครับ ครับ กินแล้วหวาน เดี๋ยวไปต่อทุกคนเดี๋ยวไปต่อ ไม่เลือกเอามา เป็นไง ลองดู เป็นไงมั้ง
ติดแรง
หวานไหม เออหวานหวานพี่ลองชิมนะ
มันติดแรง
ไหนดูนะตรงนี้ นี่ทุกคนดูนี่1 โลใช่ไหม ไปเดี๋ยวไปต่อ ไปอ๋อทีมงานเราเดินออกไหนกันแล้วไปเดี๋ยวไปต่อ คนเริ่มเยอะแล้วทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาซื้อเมี่ยงคำหน่อยครับ เมี่ยงคำดอกบัวทุกคนนี่ ในชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
120 ครับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
เอาเลยครับ
อันนี้ก็คือทั้งชุดนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับยังขาดขิงหอมนะมันยังไม่ได้ใส่ขิงหอม
อ๋อเอานี้ชุดหนึ่งครับ
ครับ ถ้าทานบัวนะครับทานเกสรได้ก็ทานนะครับเพราะเกสรบัวเป็นสมุนไพรบำรุงหัวใจครับ
ครับ อ๋อครับผม ก็วิธีการทานก็คือเหมือนทั่วไปเหมือนใช้ใบชาพูโอเค
เหมือนเราใช้ใบชะพูอ่ะ ใช่ครับ
นี่ทุกคนดูครับ
แล้วก็เด็ดเกสรผสมทานทีละคำ
<laughs> โอเคนี่เมี่ยงคำทุกคน
ลูกค้าบางท่านไม่รู้อ่ะทานแต่กลีบบัวและเกสรทิ้งหมดเลย
ครับ อ๋อ
น่าเสียดาย
ที่เขาไม่ทานกันเพราะอะไรครับมันขมหรือว่าไง
มันขมปลาแรมปลาแรมพี่ <coughs> เคยทานมะระกับสะเดาไหม
ครับ
อันนั้นขมกว่า
โอเคครับนี่ทุกคนพ่อค้าแนะนำดีมากทุกคน
ครับ
มานะใครมาตลาดน้ำลำพญาทุกคนมาลองครับนี่ไฮไลท์ของที่นี่เลย
ครับ เพราะว่าเมี่ยงคำเนี่ย
เมี่ยงคำดอกบัว
เมี่ยงคำเนี่ยมัน
ครับ
มีมาในสมัยของร6
ครับ
ร6ตอนนั้นทำเป็นทานให้ทานของว่างพวกท่านผู้ใหญ่
ครับเอาละเดี๋ยวเราไปลองดู
ครับผม
โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์อ่ะเอาถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนทุกคน เท่าไหร่นะเนี่ยร้อยเท่าไหร่ครับ120
120ครับพี่
เอาไหมเอาสักชุดไหม <laughs> ลองดู
น้ำจิ้มเก็บได้นานไม่ต้องแช่เย็นครับอยู่ข้างนอกเป็นเดือนก็ไม่เสีย
ครับ โอเค
ทานได้เรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำครับ
<laughs> ครับ
ครับผมโอเคนี่ทุกคนได้มาแล้วครับเมี่ยงคำดอกบัวทุกคน <laughs> ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
นครปฐมทุกคน
ครับ
ตลาดน้ำลำพญาครับ
บางเลนครับ
ไปทุกคนไปก่อนไปต่อ ไป แหมได้ดอกบัวนี่ยิ้มเลยนะแสดงว่าชอบกินนะ <laughs> ทีมงานได้ดอกบัวทุกคน
ฝรั่งทานสดไหมคะ
กินกันเคี้ยวกันเหงือกเลยอะ ไปเดี๋ยวไปต่อทุกคนไปต่อครับ นี่ทุกคน หิ้วกันคนละถุงสองถุงนี่ทุกคนดูทีมงาน <laughs> หิ้วกันคนละถุงสองถุง นี่พอแล้วใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าพอแล้วใช่ไหม โหทุกคนกบทุกคนดูกบทอด
น้ำกบไหมครับ
กบทอด <laughs> เอาป่ะทีมงานเอาป่ะกบ
กบเลี้ยง
น่าจะใช่ ไปทีมงานโอเค
ทางนู้นทางนี้
ไปก่อนใช่ไหมไปก่อนงั้นอ่ะ ไปออกไปทุกคนไปก่อนครับใครมีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับตลาดน้ำลำพญาทุกคน จังหวัดนครปฐมครับ ไปก่อนทุกคนไปก่อนครับโชคดีครับโหร้อนมากเลยวะ